สวัสดีครับมื้อนี้เจอกับเมนูข้าวแลง แม่ได้ขี้กะปอมครับนี่ครับขี้กะปอม ผัดผักบุ้งขี้กะปอมครับ ตัวกิ้งก่า ซื้อมาครับซื้อมาจากตลาด แม่สิก้อยครับ ก้อยขี้กะปอมครับมื้อนี้เมนูมื้อนี้ ใส่บักม่วงน้อยแล้วก็ ผักสะระแหน่ครับ แล้วมีหอมบัว อีกนู้นเด็ดนู้นนึงครับเมื่อคืนนี่ไปซื้อมาครับผมเข้าไปไต่กันนะครับ นี่ครับมันกินนู่นใหญ่ตอนมันบ่ไข่ยักโตเลยครับ ตอนอยู่ในขวดเขามันบักงามเลยเป็นตะไคร่ แต่มาทอด ทอดแล้วแวบเขาครับมันแวบเขา คือมันบ่ไข่ครับแต่มันไข่มันสิแซ่บคักเลยสู้แมงกอกบ่ได้ครับแม่ง มีเกลือสดๆแล้วก็ หมก ไข่มดแดงครับ แล้วก็ปลาส้มครับมื้อนี้เมนูครับ ปิ้งปลาส้มตัวละยี่สิบห้าบาทเด้อครับแต่ว่าแซ่บมากเลย กับพริกสดๆไข่มดแดงหมกละยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับผมอันนี้เป็นไข่ผากครับเป็นจั่งซี้ ไข่ผากคือไข่น้อยมัน สิบ่ก้อยครับสิอั่นโรยน้ำปลากินธรรมดาเลยกินสดๆเลย กับข้าวเหนียวร้อนๆแม่ซื้อมาห้าหมกหมกละยี่สิบบาท ขี้ปลอมจักบาทแม่
อร่อย
ขี้ปลอมนี่ร้อยหนึ่งนะครับเด้อนี่
ของเยอะแพง
นี่ครับ เดี๋ยวตอนปิ้งรอเบิ่งครับ นะครับแม่ก็เอามาเผาไฟครับผม จักตัวแล้วแม่ ครับโปรเจกต์แม่ รอเบิ่งครับก้อยกะปอมสูตรบ่ต้องลอกหนังครับสูตรเด็ดตึง ตำมาเบิดเลย ขี้กะปอม ขูดขูดเกล็ดออก แล้วก็เอาใส่หีบปิ้งใหม่บ่แม่
อืม
นี่เจ้าแนะนำว่าก้อยขี้กะปอมนี่บ่ต้องเอาขี้มันออกแม่แล้วก็เวลาสิตำจั่งเอาออกมันสิหอมในหั้นเขาเจ้าว่า
โอ๊ยผู้ไทยเนาะ
อืม
ผู้ไทยเขาตำบ่เบิด
บ่ได้ตำเอาเบิดเวลาเราปิ้งนี่ปิ้งให้มันมีขี้ข้างในนำ อย่าเพิ่งคั่วออกเขาเจ้าบอก ยามสิอั่น
นี่เด้ขี้มัน
เออ ยามสิเราสิตำฟัก ตำในครกพู้นเราจั่งอั่น เอาขี้ออกเขาว่ามันสิมันแตกข้างในหอมในหั้น
มันยุ่งยากตั่ว เฮ็ดง่ายง่ายแล้วเลย ทำเวลา
อืม นี่ครับบรรยากาศฟ้าร้อง
ร้อน
ฟ้าร้องบึ้มๆนักเลงปั้นไปไสบุนี่แล่นหนีไปลี้ไสแล้วครับฝนสิตก อันนี้แม่ก็สิขังไว้ถ้าก้อยมื้อหน้าครับผม ได้อีกหลายเที่ยพู้นแหล้ว ก้อยขี้ปลอมครับผมมื้อนี้ ใส่บักม่วงน้อย มันเป็นสัตว์สงวนบ่แม่นเขาเจ้ายังขายอยู่
โอ้ยน้ำบ้านน้ำเมียงเฮาเนาะ
บ่
บ่ได้อยู่ป่าสงวนเด้ น้ำบ้านน้ำเมียงเฮา
มีไข่พร้อมบ่แม่น ไข่พร้อมครับผม ขี้ปลอมไข่
ไปหลังมัน
น่ะไฟดับบ่ฝนตกมากครับ มืดตึ๊บไปเบิดเลยมาแล้ว ดับอีกแล้วอย่ามันแล้วอยู่ที่ดับสามเทียนั่น คันดับสามเทียนี่คือยาวเลยครับฝน เออ อีก
เตียน
อืม
เตียน
เรียบร้อยครับ พอดีเขามีแฟลชอยู่ครับผมบ่เป็นหยัง
ว่าเอาไฟไปใส่บุนี่
ไฟสำรองไว้เพราะ
ลาวฮ้อนเด้นั่น
ก้อยขี้กะปอมไฟดับครับผม ทอดมันกินนู่นไง ไข่มดแดงกินสดๆเลยครับกับเจียวบองแซ่บ ต้องห่วง ไข่ผักกับไข่สองหมกครับมีสองหมกเต็มๆเลย กินสองหมกก็พอแล้ว ปิ้งปลาส้มพร้อมครับ
ว่ากันหนีว่าเด็กหน่อยมัน
ไข่พร้อมครับกระป๋อมย่ำยังมัน
ไข่หลังมันตัวน่ะ
ไข่หลังบอล
ไข่หลังมันตัว
มันกินแมลงครับกระป๋อมนี่กินแมลงตามต้นไม้ ฝ่าห้องเขาปั้นยุ่งได้หรอวะเบิ่งเขาปั้นได้เด้อ วันนี้แล่นหนีหรอบ่ปาน หกตัวครับผม
ง่ายๆตัดปอกปอกเดี๋ยวเลย
มืดตึบบ่ว่าทีมบ่มีไฟเลยครับมืดไปเบิด เบิ่งครับ
อืม
ฝนฟ้ากำลังสิมาครับ ฟ้าเหลี่ยมบนฟ้า
บริษัทไปครับ
พอประสาทไฟไว้ก็บ่มีประโยชน์หรอกพ่อ อยู่ในห้องนี่
ออกเลย
ย้ายมันม่วงไว้
ฟังสมบัติคน สมบัติคน
เออมาตั้งอยู่เฮ็ดนี่
ไปหาลูกไฟ
ตั้งเฮ็ดถึงเห็น
ไปหาลูกไฟ
เดี๋ยวสิไปเอาไฟ ตั้งไว้นี่ก่อนให้ยายตึงเห็นหุงก่อนเดี๋ยวไปหาไฟในห้องมาอีก
จับนี่อยู่ใน
บรรยากาศไฟดับๆสับกระป๋อมครับประเทศนี้ ไอ้สิมายามใดพวกไฟดับ สับแล้วจังตำมาไหม ว่าทุบทุบทุบเป็นตัวแล้วไง
ทุบแล้ว
เขาเอาเสียวลงในโคกเป็นสูตรหนึ่งเขาเอาเสียวลงเบิดโตสิแล้วก็เอาสากทุบทุบตำในหันละแล้วจะออกมาสับ เอาลงตำมาอีก
หลายเรื่อง
ไม่ว่าหลายเรื่องเลยเอาง่ายๆนี่นะครับ
อืม
ทุบทุบแล้วก็สับๆเลย
สูตรของแม่
แต่ฟานม่วงน้อยไปเรียบร้อยแล้ว เนื้อมันคือเนื้ออย่างแม่ขี้ปอม
เนี่ยแล่น
เนื้อแล่น
อืมสิแซ่บ
แล่นเป็นอีกว่าที่
ว่าก็ตัวนี้เท่าแขนเนาะ
บ่ เนื้อมันคือเนื้อ เนื้อแล่นแม่ว่า
อืม
มันก็อันเดียวกันเนี่ยมันก็ตระกูลเดียวกัน
แต่ว่ากระป๋อมสิแซ่บกว่า
กระปอมที่แซ่บกว่าครับกระปอมแง่มันคือกันเบิดครับ แล่นว่าตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองก็คือกันเบิดครับ อันนี้ข้อแดงนะครับปอมข้อแดง ตัวใหญ่ก็ขี่ทาง ทางคนเอิ้นขี่กระปอมกา หอมมันจะมีกลิ่นหอมหอมขี้กระปอม แซ่บมากครับ เข้ากันครับ
เหนียว
เด็กน้อยนี่อยากร้านเกมเบิดแล้ว ปิ้งปลาส้มที่นี่แม่
จริงทำไปแล้ว
นี่ครับก็ปิ้งปลาส้ม สับแล้วก็ลงโคกตำครับที่นี่
จังนุ่ม
ต้องห่วงครับอาหารอาหารอีสานระดับภัตตาคารครับก้อยขี้กระปอม ตำให้มันนุ่ม ให้หลายขึ้นด้วย จะฟูขึ้นบ่
อืมมันละเอียด
ให้มันละเอียดแม่ว่า ผมก็ปิ้งปลาส้มครับตัวละเศร้าห้าบาท ธรรมดาเขาขายเศร้าบาทเท่านั้นแม่ตัวใหญ่ปานนี้ แต่แซ่บแน่นอนครับผมกินกับพริกสดๆโอ้สุดยอด นี่ครับผมปลาส้มมันๆ ตำกล้ามขึ้นต้นรุ่นนี้ ให้มันละเอียดครับ ฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
ละเอียดจั่งซี้
เย็นดีครับมื้อนี้บรรยากาศ ไม่ต้องห่วง ใส่ม่วงลงไปแล้ว ก้อยมันต้องมีความส้มครับสำหรับก้อย แต่แม่ ก้อยงัวยังใส่บักม่วงก็ยังได้ครับ
โอ้ ปวดแขน
มันส้มครับเด้บักม่วงน้อย แต่มันสิหอมครับแซ่บที่สุดสำหรับม่วงดิบ ในการเอามาเฮ็ดก้อย สะระแหน่ปลูกเองครับ
แม่นหยัง ระวังย่าน ระวังย่าน
ปิ้งปลาส้มครับ
เอากะปิไม่แม่สักอันด้วย
พีมาแล้วครับ คือบ่ก้อยในครกโลดแม่บ่ถูกสูตรบ่
อืม
วาง จุดๆไว้เด้อแม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหนึ่ง เครื่องลงให้มันเบิดเลยไว้เป็นจุดไผจุดมันเด้ออย่าเอาผสมกัน ไปถ่ายรูป สวยๆ พริกผงมาแล้วครับผม แต่มีพริกสดก็ใส่พริกสดก็ได้บ่แม่ แต่พริกขั่วครับมันแซ่บมันหอม ปลาส้มผม บ่ไหม้แล้วบ่ เดี๋ยวครับ กำลังงามเลย เดี๋ยวไปข้างๆกันก่อน ข้าวคั่วหอมๆทีนี้ แป้งนัวมาแล้วครับแป้งนัว นะ น้ำปลา นี่แหละปลาแดกนิดนึงบ่ เหยาะน้ำปลาแดก สวย แค่นี้มั้งแม่
อืม
อยากขออยากถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม ผม
โอ้ยหมากพริกก็ได้
ผิดเบิดอายุครับ นี่นะท่านนี่แหละนี่ครับแม่นี่ครับปลาส้มปิ้งแล้วแต่เวลาออกจากหีบมันมันร้อนครับมันก็เลยเละจักหน่อย แต่ความแซ่บบ่ต้องเป็นห่วงครับผม แม่นี่ครับก้อยขี้บอม เดี๋ยวได้คลุกชิมรส แต่ไข่มดแดงใส่ก่อนหิว ไข่ผัก คือบ่คั้นจากม่วงกินเบิ่งเพียงไหม คือรสน้ำปลาแค่นี้ครับใส่หลายเค็ม นี่นะครับ คือคั่นไข่มดแดง แซ่บครับแบบนี้สดๆ เหนียวหอนจำ สุดยอด คลุก ก้อยขี้กะปอมต่อครับ แซ่บเลยล่ะครับอาทิตย์นี้
แซ่บ
เข้ากันครับผมหน่อยผักเสริม
แซ่บมันบ่เค็ม
ไหวน้ำจิ้มไหมล่ะ
โอ้บ่ได้หลายเด้
อืม
สิกินไหวบ่ ผัดใส่ก่อน
เติมชูรสชูรสยี่ห้อที่สองครับชูรสผัด นี่ได้แม่บ่ขัวไหมบ่นี่
บ่บ่ไม่เล่น
กินเลย แม่ครัวซิมเบิ่งครับแม่ครัวมือปุ่มๆ โอเคครับที่แซ่บกันนะครับ แล้วว่า
แซ่บแล้วคือสิจาง
แม่มันจะเข้มเลยเหรอ
จัง จังหนึ่งคือสิเค็ม
อืม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับตอนกินครับวันนี้ก็มะเขือครับด้วยแม่เดี๋ยวเขือเป็นล่างครับ พวกหน่วยนิดหน่อยมัน ก้อยปอมกินกับผักสดมันเข้ากันครับ นี่ครับเดี๋ยวไปล้างเกลือครับ สะสมฮ้อนๆสุดยอด เดี๋ยวจะบ่อยขอถ่ายรูปครับเจอกันตอนกินครับผม